เมื่อวานนี้ที่รายงานไปบอกว่ามีพ่อตาเนี่ยนะครับใช้ปืนเนี่ยไปยิงลูกเขยเสียชีวิตเนื่องจากไม่พอใจที่ว่าลูกเขยยืมเงินไปแล้วก็ไม่คืนให้นะครับล่าสุดมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจังหวะตอนที่ยิงเนี่ยปรากฏให้เห็นแล้วนะครับจากกรณีที่ในพริ้งอายุ 78 ปีได้ก่อเหตุยิงในไปอายุ 54 นะครับโดยจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านเอื้ออาทรหมอบางหน้าตึก 34 อยู่ในพื้นที่ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเนื่องจากว่าตั้งแต่ปีใหม่ปี 66 โน่นนะครับลูกสาวมาขอยืมเงิน 200,000 บอกว่าจะให้สามีเนี่ยไปจ่ายค่างวดรถตู้ที่ไปดาวมานะครับและภายหลังเนี่ยก็ทยอยคืนให้แต่ว่าคืนมาได้เนี่ย เพียงประมาณ 6-7 หมื่นบาทเนี่ยที่เหลืออีกประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยยังไม่คืนนะก็เลยทำให้พ่อตาเนี่ยพยายามทวงถามนะปรากฏเนี่ยทางผู้ตายลูกเขยเนี่ยก็อ้างบ่ายเบี่ยงนะครับสุดท้ายยังไม่คืนให้เนี่ยพ่อตาก็เลย จัดการลูกเขยด้วยปืนนะที่ซื้อมาตั้งแต่ปี 2518 ปืนเก่านะครับและจังหวะนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะ คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดในจังหวะที่พ่อตาก็คือในพริ้งเนี่ยนะครับแง้มประตูห้องผู้ตายนะครับแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยเล็งยิงหนึ่งนัดเดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยฮะ
อะไรระเบิด อะไรระเบิดอ่ะ เขายิงกันเฉยเลย
นี่นะครับได้ยินเสียงคนในห้องเนี่ยร้องไห้นะครับก็มีลูกแล้วก็เมียของผู้ตายเนี่ยอยู่ในห้องนะครับคนก่อเหตุก็คือพ่อตาของผู้ตาย เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยที่ห้องที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเจอลูกสาวของผู้ตายชื่อนางสาวเมย์อายุ 14 ปีนะครับ ก็ได้เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากพ่อกลับจากวิ่งงานรถตู้ก็มานั่งกินข้าวอยู่ที่กลางห้องส่วนตัวเองกับแม่เนี่ยอยู่ภายในห้องนอนนะครับตอนนั้นตาเนี่ยเดินมาแง้มประตูห้องรอจังหวะแล้วใช้ปืนยิงใส่พ่อ ส่วนสาเหตุก็อย่างที่บอกนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการยืมเงินตามา 200,000 นะฮะแล้วก็ทยอยจ่ายเดือนละหมื่นจ่ายมาแล้ว 60,000 เหลืออีกประมาณ 140,000 บาทระยะหลังเนี่ยพ่อบอกว่าวิ่งรถไม่ค่อยมีลูกค้า ก็เลยไม่มีเงินมาจ่ายตา นี่นะ บอกว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยจะหาเงินมาคืนแต่สุดท้ายเนี่ยตาก็ใจร้อนไม่รอ ส่วนตัวตามีอาการป่วยทางจิตเวชและมีโรคความดันนะ ต้องมีย่าเนี่ยคอยดูแลตลอดนะครับและตาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนเดี๋ยวลองฟังหลานหน่อยฮะ
เรื่องหนี้สินค่ะ
หนี้สิน
ใช่
เห็นประมาณไหนนะครับ
พ่อเขาไปยืมตังตามาประมาณ200,000นะคะ
อืม
เอามาเอารถตู้ออก แล้วทีนี้เหมือนพ่อเขาจ่ายไปแค่ พ่อเขาจะให้เดือนละหมื่นทีนี้พ่อเขาให้ไปแค่6 เดือนแล้วเหลืออีก อะไรนะ140,000พ่อเขายังไม่ค่อยมีตังค์พ่อเขาค่อยทยอยให้ที่หลังเขาบอกเขาจะให้หลังปีใหม่ใช่ไหมพี่แต่แบบ ธุรกิจมันก็เป็นแบบเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาจะให้สิ้นเดือนนี้แต่ตาก็ไม่ยอมเรื่องหนี้สินค่ะ
เนี่ยนะครับอันนี้เป็นลูกสาวผู้ตายแล้วก็เป็นหลานของคนก่อเหตุนะครับส่วนภรรยาของผู้ตายบอกว่าเนี่ย มีปัญหาเรื่องภาวะทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับคือเงินหมุนไม่ทันพ่อก็มาทวงทุกเดือนจนมีปัญหากันบ่อย พ่อตากับลูกเขยก็มีปัญหากันบ่อยแต่ที่ผ่านมาไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือนะครับ ปืนที่พ่อเธอเนี่ยเอามาก่อเหตุยิงผัวเธอเนี่ยก็ไม่เคยเห็นนะเพิ่งจะมาเห็นตอนก่อเหตุนี่แหละนะครับ นี่นะครับ ทางตำรวจก็ก่อนหน้านี้ก็เอาตัวในพิงค์เนี่ยตาพิงค์เนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะครับ เรื่องของคดีวันนี้ก็จะนำตัวฝากขังต่อศาลต่อไป
ครับ